นางสาวชุติมาจิระมงคลนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมือง pattaya ชลบุรีนะครับให้สัมภาษณ์กรณีปัญหาไกด์ต่างชาติโดยเฉพาะกรณีที่มีข่าวไกด์จีนข่มขู่นักท่องเที่ยวให้ซื้อสินค้าซึ่งกำลังเป็นกระแสในสังคมขณะนี้นะครับนางสาวชุติมานายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยว pattaya ชลบุรีได้กล่าวว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ประกอบการที่ดำเนินการแบบผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวโดยรวมโดยเฉพาะในพื้นที่เมือง pattaya จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและสร้างความเข้าใจนักท่องเที่ยวว่าอาชีพมัคคุเทศก์เป็นอาชีพสงวนของคนไทยเท่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำในอนาคตนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เป็นการกระทำของกลุ่มทัวร์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและมักมีพฤติกรรมหาผลประโยชน์ส่วนตัวจากนักท่องเที่ยวชาวชาติเดียวกันซึ่งหากมีการควบคุมตั้งแต่ต้นทางระหว่างประเทศก็จะเป็นการช่วยลดผลกระทบได้มากกว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ สำหรับภาพรวมการท่องเที่ยวเมือง pattaya ในขณะนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาแบบอิสระยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้ตลาดทัวร์แบบกลุ่มจะชะลอตัวบ้างแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบในวงกว้างและผู้ประกอบการในพื้นที่ยังคงให้บริการอย่างเป็นธรรมและโปร่งใสเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกเชื้อชาติครับ
กรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับไกด์จีน ที่มีการข่มขู่นักท่องเที่ยวเหมือนบนรถบัสนะคะ ในส่วนของเราภาคท่องเที่ยวค่ะเรามองว่าเหตุการณ์แบบนี้ เป็นยังไงและส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างเราจะขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหานี้
ค่ะคิดว่าจะต้องมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะให้รู้ว่าสิทธิของผู้บริโภคจริงๆแล้วเป็นยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ย ในเคสนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยเกิดขึ้นในจากที่ผู้ประกอบการที่ผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่สามารถใช้บังคับกฎหมายได้เนี่ยควรจะต้องออกมาช่วยกันปฏิบัติให้เข้มแข็งคือบังคับใช้กฎหมายให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ชี้แจงคนที่ว่าจริงๆมัคคุเทศก์เนี่ยเป็นอาชีพสงวนของคนไทยต่างชาติทำไม่ได้นะคะถ้าเรามีการกวดขันที่เข้มแข็งจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะช่วยกันควบคุมดูแลได้นะคะ
ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในบ้านเราในการโดยเฉพาะการท่องเที่ยวจีนที่ตอนนี้ตลาดมันหายไปมาก
คงจะมีบ้างเพราะว่าตลาดจีนเป็นตลาดอ่อนไหวแต่ถ้าเราพูดอธิบายให้เข้าใจเนี่ยเกิดจากคนจีนที่พาคนจีนมาเที่ยวที่นี่แล้วเป็นคอมมิชชั่นส่วนตัวของเขาเองมันเกิดจากคนของชาติเขาเองที่ทำเรื่องพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เลยเนี่ยถ้ามีการควบคุมดูแลตั้งแต่ต้นทางนะคะซึ่งจะต้องเป็นการคุยในระดับประเทศนะคะน่าจะ เกิด Impact มากกว่าที่เราจะมาแก้ที่เหตุปลายทาง แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้อย่างน้อยที่สุดเลยอะค่ะ ในฐานะที่เราอยู่ในพื้นที่แห่งนี้เราทราบอยู่ว่าถ้ามีไกด์ที่ไม่ใช่คนไทย นั่นคือผิดกฎหมาย เราสามารถที่จะร้องเรียนได้นะคะ เพราะว่ามีหน่วยงานที่รับการร้องเรียนแล้วก็รับผิดชอบ แล้วมันมีในเรื่องของภาพปรับ ถ้าเราทำอย่างจริงจังเชื่อว่าน่าจะช่วยให้ภาพลักษณ์ตรงนี้ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้ตลาดจีนในบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ
ตลาดจีนในบ้านเราอ่ะถ้าเป็นไมซ์นะคะหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มเป็นทัวร์หายจริงๆ และ เหตุการณ์นี้ข่าวนี้ก็คงจะกระทบกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ แต่ส่วนที่เข้ามาเที่ยวเอง FIT มันไม่มีในเรื่องของการบังคับซื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่กระทบกับกลุ่มย่อยที่เป็น FIT ค่ะ
High season นะคะตอนนี้
High season ตอนนี้เอาง่ายๆว่าพฤศจิ